บุก แต่ก็กะยาก กะยาก กะยาก
ไม่ต้องปวก ไม่ต้องกลัว
เอามาโฮม
นี่ นี่ นี่
วันที่ 19 กรกฎาคม 2021 จะไปดำนาแล้วครับผม เอามา มาโป โด มาปัวมา มาบรามัง มันคือแตงอะไรนี่ เขาเรียกอะไรนะ แตงหอมนั่นน่ะ
แตงหอม
อะไรวะ แคนตาลูปไม่ใช่ อ๋อ แตงเลมอน เลมอน คล้ายๆ กับเลมอนนะฮะ ที่มันจะมีกลิ่นหอมๆ นิดนึงนะฮะ รสชาติก็จะหวานๆ นิดนึง
มันไม่หวานเยอะหรอก
แมก แมกอ่างอ่าง อ้าย ใช่หอมมา ฮัลโหล <laughs> อยู่เมืองรากนะโฮมเลย
หวานมากนะครับ
อ้ายนั้นฮักเจ้าอยู่แบบนี้
งำ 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 งำ
ไปห้อยเด็กอูนะ
เอาละ อันนี้คือแตง
ดูแล้วไม่หวานเท่าไหร่นะเนี่ย
หวาน
สีมันไม่แดง ถ้าหวานๆ น่ะ มันจะต้องสีแดงแปร๊ดแดงแปร๊ดเลยอ่ะ
งำ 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 งำ
วันนี้ก็ฝนตก เป็นบรรยากาศที่ ดู เห็นไหมครับ บรรยากาศฝนตกเลยครับ ไอ้ อะไร สไง อะไร อร่อยมากเลย แก แก สไงมึง ตึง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 
แม่จะจิ้มเดียวจัง
ฟาด ฟาดดวงก็โห
เราอะ
โอ้โห ปลาติสมองสงัดสงัดสามปลา
โอ้ ไอ้ไปบระ นี่แต๊ดนี่มาทำไมกวน
งางากูแล้ว มันถามงา
ขอดู
อยู่สักชัด
อ๋อ มาปวดกูไปโหนตะกี้
มือนิ่งๆ ดิ เอ้ย เอาช้อนมึงออกไปดิ
อะไร
ดูความสดของแตงนะครับ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮฮิว ตกใจอะไร
มาก็อยู่ปลักแต่ปัว
นี่ ได้ก็เจ้ามาย่อปลักเลยเว้ย